กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการจัดแสดงโชว์รถยนต์ยี่ห้อแท้ง 500 HEV และนี่เป็นการแสดงครั้งที่ 2 ในประเทศไทยของบูธ GWM ซึ่งนั่นหมายความว่า โอกาสที่จะเข้าขายในไทยเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับ โดยการโชว์ครั้งนี้นะครับ เป็นการนำเอารถที่มีพวงมาลัยขวา เข้ามาแสดงนั่นก็คือรถที่สามารถขายในไทยแล้วก็ใช้ในไทยได้แบบรถทั่วๆไปนะครับ ซึ่งแท้ง 500 นี่เป็นรถยนต์ SUV เป็น Luxury นะครับ เป็น Full Size คือมันใหญ่กว่า Fortuner ใหญ่กว่า Pajero ใหญ่กว่า Everest อะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันน่าจะเทียบกับพวกToyota Land Cruiser Prado อะไรประมาณนั้นไปแล้วนะฮะ สาย SUV ที่ต้องการคันใหญ่ๆนะน่าสนใจทีเดียวสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ ส่วนความยาวตัวถังอะไรเนี่ยไปหาดูในอินเทอร์เน็ตเอานะฮะ วันนี้พามาดูว่ามันกลับมาโชว์อีกแล้วในบูธ GWM ในงาน Motor Expo 2022 รอลุ้นว่าปีหน้าจะขายไหม ราคาเท่าไหร่ ซึ่งเครื่องยนต์ก็เป็นไฮบริดนะครับ มีเครื่องยนต์ มีไฟฟ้ากำลังสูงสุดให้อยู่ที่ 245 แรงม้านะครับ ภายในนี่หรูหราสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ พามาดูเฉยๆว่ามันกลับมาอีกแล้ว แสดงอีกแล้ว มันน่าจะใกล้จะขายแล้วนะครับ สวัสดีครับ